วันนี้น้องสแตมจะพาทุกคนมากินข้าวมันไก่สิงคโปร์สูตรจากเชฟโรงแรมดังเริ่มต้นที่ หกสิบเก้า บาทค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านตี๋น้อยคชินข้าวมันไก่สิงคโปร์ถนนเพชรเกษมระหว่าง หกสิบห้า กับ หกสิบเจ็ด ค่ะ และที่ร้านยังมีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเอ็นแก้วอีกด้วยนะข้าวมันไก่สิงคโปร์แบบชุดกินคนเดียว หกสิบเก้า บาท ถ้ามากัน สอง คน แนะนำชุดมากับกิ๊ก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ก็จะได้ข้าว สอง ถ้วย ขยับขึ้นมาอีกนิดจะเป็นชุดครอบครัว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท กินกันได้ถึง สี่ คน และวันนี้น้องสแตมมาทั้งทีก็จัดชุดวงตระกูลไปเลยค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท กินได้ แปดถึงสิบ คนเลยค่ะ ทางร้านก็จะเสิร์ฟใส่ถาดมาให้แบบนี้เลย ข้าวใส่โถ น้ำซุปมากันแบบนี้เลยค่ะ ตัวข้าวมันที่นี่จะหุงมากำลังดี เรียงเม็ดสวยค่ะ ส่วนตัวน้ำจิ้มจะมีให้ สาม แบบ เหมือนได้กิน สาม ประเทศเลยค่ะ จะมีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแบบไทย สูตรสิงคโปร์ และสูตรฮ่องกงมาเก๊าค่ะ ส่วนตัวสูตรฮ่องกงมาเก๊าน้องสแตมไม่เคยกิน พอได้ลองแล้วรู้สึกอร่อยดีค่ะ ส่วนสูตรดั้งเดิมเต้าเจี้ยวรสชาติดีค่ะ ส่วนไก่ที่ร้านจะใช้เป็นส่วนน่องติดสะโพก กินเข้าไปแล้วจะนุ่มเด้งไม่เละทำได้ดีเลยค่ะ โดยรวมแล้วถือว่าเป็นร้านข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่น้องสแตมให้ผ่านเลยค่ะ นอกจากข้าวมันไก่สิงคโปร์แล้วที่ร้านยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเตาถ่านสูตร หกสิบ ปีด้วยนะคะ น้ำซุปเคี่ยว แปด ชั่วโมง กลิ่นหอมอร่อยมาก ที่นี่จะมีเอ็นแก้วหมูทีเด็ดหากินยากเลยค่ะ มีทั้งแบบน้ำและแบบแห้ง สั่งมาแบบชามยักษ์ อิ่มกันจุกๆไปเลย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ เกี๊ยวทรงเครื่องจานนี้ก็ทีเด็ดค่ะ ถือว่าเป็นร้านข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่มีครบเลยค่ะ มาที่นี่ของคาวยันของหวานรสชาติดีอีกด้วย แนะนำเลยนะคะ ร้านจะเปิดเที่ยงถึงสามทุ่ม ส่วนวันเสาร์จะเปิดไวหน่อย สิบโมงถึงสามทุ่มค่ะ พิกัดตั้งอยู่ในตลาดเอ้าท์ดอร์ใกล้บิ๊กซีเพชรเกษม ฝั่งขาออกระหว่างเพชรเกษม หกสิบห้า ถึง หกสิบเจ็ด เขตบางแคค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาร้านอร่อยๆ มาที่นี่ได้ค่ะ ตี๋น้อยคชินข้าวมันไก่สิงคโปร์ อร่อยแน่นอนน้องสแตม confirm